โอเคครับก็สวัสดีครับพบกับผมนะครับ Few Kung gamer THL ครับ แล้วนี้นะฮะเราก็จะมารับคำท้า จากช่อง ทีวีนะครับให้ Mr.punch Zero ดิไม่ใช่ทีวีเออ นะฮะพูดผิดโอเค เดี๋ยวเราไปรับคำท้ากันเลยนะฮะ โอ้ ให้ใช้บล็อกอะไรก็ได้นะฮะกระโดดกระโดดกระโดด กระโดดข้ามบล็อกนะฮะ เดี๋ยวเราลองกระโดดกันเลย อืม บอกว่าอยู่บนที่สูงใช่ไหมอ่ะอ่ะที่สูงอ่ะ ห้ามแบบห้ามห้ามมาห้ามมาอย่างนี้นะนะห้ามมาอย่างเงี้ย ลงมาอย่างงี้ไม่ใช่นะเนี่ยห้ามมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ใช่ เราต้องแบบนี้ไปวิ่งมันก็ กระตุก ก็ก็อาจจะขออภัยนะคะเพราะว่า คนมันเยอะ นะ อันนี้ใครสร้างวะ เออรู้ไม่ใช่ผมสร้างแน่นอน กูรู้ โอเคเราไม่รอช้านะเรามาเริ่มกันเลย ตรงนี้ใช่ไหม ก็วิ่งไปวิ่งก็ฮึด อือหือเอาใหม่เลย โอเควิ่งมาแล้วก็ เออ เอาไว้เลยเออ ใหม่เลยใหม่ กระโดดนะ อือหือ โอเค อาจจะมีแหลกมากอ่ะ โอเคถือว่าใช้เอา ถือว่าใช้ได้ ก็สิบสองบล็อกนะขึ้นไป อือหือ มันจะยากไปไหนเนี่ย โอเคกี่บล็อกละ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าบล็อกแล้วมา บล็อกแรกไม่นับกันอ่ะสี่ ห้า โอ๊ยจุดเบี้ยว ห้าแล้วก็หกเฮ้ยอืม ห้าแล้วก็หกอืม อือหือเจ็ดอืม แม่งเครื่องกระตุกมาก ต้องซื้อเครื่องใหม่นะแปด โอ้ยอือหือแปดเองโอ้โห เก้า สิบอืมสิบไม่ได้ อืมสิบอ่ะสิบเอ็ดอ่ะ อ่ะอ่ะสิบ สิบสองโอ้ยอืม โอเคมาสิบสองอืม โอ้โห สิบ สิบสอง ผ่านแล้ว challenge อะไรวะเนี่ยโคตรง่ายเลย นะ อืมง่ายมาก ง่ายมากเลยผมบอกตรง อืม อืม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  นอเอ่อ ท้าต่อใช่ไหมไม่เกินสามคนนะฮะ ผมจะท้าใครเดีย ท้าใครดี โอเคนะฮะ แล้วเราจะท้าใครดีอะคิดก่อน นะ เขาท้าผมมาผมท้าใครดี เออใช่ เราต้องท้า ใครดีวะ พี่ เอฟ ซี แล้วกันอ่ะ เอฟ ซี
เสียงดัง
แล้วก็สกาแล็กซี่
เบาๆมันสิหลับแล้ว
อืม นะ แล้วก็เออแค่สองคนนะฮะก็ เอฟ ซี กับสกาแล็กซี่นั่นแหละ
ไม่แดก
ไม่ได้ยินเสียงก็ขอไปนะ เอาละ สำหรับคลิปนี้นะใครชอบกดไลค์ใครใช่กดแชร์ชอบมากๆกด sub นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าเจอกันนะครับบ๊ายบาย